โอ้โห เต้นแทบตายล้างหน่อยเธอ
เรียกว่าใส่สุดกันมากของเรานะฮะ
ได้ต้องบอกว่า เอ็ม วี เพลงนี้หรือเพลงนี้เองเสี่ยวแดกมาก
เสี่ยวแดกเรียกว่าเสี่ยวแดกเลยนะ
ใช่ครับ รู้สึกว่ามันแบบเหมาะกับวัยรุ่น gen นี้มากๆ เพราะว่าทุกคนในนี้มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
เรา Gen Z เออ
ซีในที่นี้
ซีหมายถึง
ปีมาปี
จบเอานี้ว่ะแต่ตะกี้ผมได้ยินคนร้องตามได้อยู่นะ
ได้ไหมอ่ะ
มีคนพ่อ Fanchant มา
จริงเหรอครับ
จริงครับแต่เผื่อหลายคนยังไม่รู้ เดี๋ยวพวกเราจะมาสอนเองครับ
นี่ต้องให้คนที่เขาไปเขาเรียกว่าอะไร spoil ใน broadcast ว่าเรามีอ้าวเฮียเหนื่อยวะ
เข้าใจชุดมันหนาชุดมันหนาชุดมันหนา Don't rush.
เมื่อกี้เราใส่สุดกันแล้วไงเมื่อกี้
ได้
ใส่สุดคือเมื่อคือก่อนอันนี้ก่อนเขา spoil ใน broadcast ว่ามี Fanchant ใช่ไหมเพื่อน
ครับ ผมไม่ได้ spoil ผมแบบส่งการบ้านไว้
เรียกว่าวันนี้คุณครูอาจารย์กรจะมาตรวจการบ้านนะครับ นักเรียนนักเรียนพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมก่อนเพื่อน
ไม่หรือว่าหรือว่า
ที่พร้อมและทั้งที่เงียบนะฮะ
หรือว่าเราทำเป็นตัวอย่างให้ดูกันไหม
อ่ะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะ
อ่ะเราทำตัวอย่างนะ
One two three go.
Hold up baby girl what's up What's up ผมก็อยากจะชิลใจกันได้เปล่า Baby don't you know ผมไม่อยากจะมอง so many girls on hold Don't rush don't rush Hey hey ผมก็อยากจะคุยเธอรีบไม่เอา Girl you gotta keep it up
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอยู่นะมันต้องสอน
อยู่นะ เดี๋ยวนะส่งทีมไปช่วยหน่อยเขาโดนรัดโดนรัดแล้วเมื่อกี้นึกว่ามีใครพูด
รัดเพื่อน
ฮะ Don't rush เหรอ Don't rush ใช่ไหมผมอ๋อผมนึกว่าโดนงูรัด
คุณว่าคุณว่าเราสอนเป็นทางการอีกทีดีกว่า ว่ามีคำว่าอะไรบ้างเราสอนดีกว่าจะได้ให้ user ลองลั่นฮอเลย
โอเค
มันจะเป็น hold up baby girl what's up แล้วก็
What's up
ผมแค่อยากจะคุยอะไรนะ
ผมก็อยากจะชิลใจเย็นๆ
เดี๋ยวนี่เพลงตัวจริงปะเนี่ย
Don't you know ผมไม่อยากจะมอง too many girls on
แล้วก็
Don't rush don't rush ผมแค่อยากจะคุยถ้าคุณรีบผมไม่เอา Girl you gotta keep it up
Don't rush don't rush
โอเคทุกคนเข้าใจนะ
ยอด
แต่เวลาร้องต้องมี attitude
ยังไง
คุณต้องใส่ความ
วิกเตอร์ลองสอน attitude แบบ
attitude
Gen Z Gen Z ของจริงเลยนะเป็นยังไง
What's up
ยังไงนะ
What's up
What's up?
Yeah What's up What's up แบบมันไม่ได้แบบ What's up มัน What's up
อ่ะเอาเป็นว่าเรายังมีเวลาในการศึกษาอีกเยอะได้แต่เรามาพูดถึงสิ่งที่ผ่านไปเมื่อกี้ดีกว่า
โอ้ว้าว
ว้าวว้าวจริง
เฮ้ยจริงแบบจุก
เริ่มจากนี้เลยทีมกัน
ๆอ่ะทีมกัน
เราย้อนไปไกลหน่อย
อ๋อคือย้อนอันนั้นเลยเหรอ
ย้อนเลย
ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสเลยนะครับผมสมัย
ไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนย้อนไปตอนคิมกัน คุณ
กัน
คุณแสดงเพลงใหม่ด้วยนี่
ได้
ชอบไหมครับเพลงใหม่ทีมกันอะไรนะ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 
สรุปว่าเธอจะเอาอย่างไงกับฉันที่เข้ามาทำให้ฉัน
เฮ้ย
หวั่นไหว
เฮ้ยทำได้นะ
ทำได้ดี
เลิศ
จริงฮะ
ครับผม
ครับผมก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปครับเพลงนี้คืนนี้นะครับสตรีมมิ่งเที่ยงคืนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน เป็นผลงานที่ทีมงานเองก็ตั้งใจทำออกมามากๆครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
อ่ะต่อไป
นอกจากพวกเราแล้วตะกี้นี้ คุณเห็นกีตาร์เอ่อบั้งไฟพญานาคไหม
โอ้ย
ก็ได้ถ้าผมเรียนเป่าแคนมาผมไปเข้าซีเลย
โทษนะ ผมนึกว่าผมเป็นเดวิดโบวี่วันนี้ผมมาบุญบั้งไฟพญานาค
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อยชอบ
ไม่ก็ไม่มีอะไรก็แบบว่าเผื่อหลาย ๆ คนในนี้อาจจะแบบพลาดบัตรคอนเสิร์ตกอนสรูมไป อ่าไหนมีใครพลาดกอนสรูมแล้วคิดถึงกอนบ้างไหมครับ โอ้ไม่มีเลยเงียบกริบเลย อ๋อมีใช่ไหมก็ก็แบบเอาเอาเพลงในอัลบั้มมาโชว์ก็ฝากอัลบั้มด้วยครับทั้งสองเพลงอ่าถ้าฉันทนไม่ไหวแล้วก็ไม่เต็มครับ
นี่ โอเคหนึ่ง unit ที่เรียกได้ว่า
อันนี้
กว่าจะเชิญเข้ามาเนี่ย
ยาก
ยากมากมาก
International Unit
International Unit โอเค วี โอ ซี What is up? What is up? ไหนเป็นยังไงโชว์เป็นยังไง
เปิดตัวยิ่งใหญ่เนาะ
เท่
เท่มากเลย
เลย
ชอบแบบเป็นก้อนก้อนสองก้อนอ่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับทุกคนชอบกันไหมครับ
แล้วสุดท้ายมีนี่ด้วยจีนัมเบอร์ โคตรมันเลยอ่ะผมดูแล้ว
ผมดูแล้วแบบข้างหลังนี่ผมนั่งไม่นิ่งเลยเขาทำผมผมก็บอกว่าอยู่นิ่งๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อย
ทำถึงมากครับถึงมากครับ
ผมถึงมาก
ไหนทุกคนลองพูดบ้างไหม
ฮะพูดเยอะมากเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่แต่มีคนนึงเนี่ยมีคนนึง
วิกเตอร์ไหม
อาวิเตอร์เป็นไงเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ
บ้าง
เมื่อกี้สนุกมากครับทุกคนสนุกไหมครับ
แต่ว่า
ใช่ผมแบบมันมันขี้แตกเลยอะแฟชั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เวทีอาจจะ
ขี้แตกเลยอะ
ให้คนดูสนุกกับเราไหมครับเมื่อกี้แฟชั่น
รวมไปถึง
part ต่อมาเป็น part สุ่ม unit ใหม่
สุ่ม unit ใหม่ เริ่มไปเดิมเลย รักอยู่ข้างบน
Love on Top
ขอบคุณมาก
ก็ เรียกว่าเราสามคนเหมือนอุ่นเครื่อง
อ่ะ
ใช่
ให้ทุกคนแบบได้ได้พักแบบว่าฟังเพลงแบบสบาย
นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหูแตกแล้ว
ๆอ่าจริง
ใช่ครับเลยต้องผ่อนลงมาหน่อย
ๆอ่าถูกต้องครับ
แล้วก็ต่อไปด้วย นี่โอ้โหนี่
โอ้โหอันนี้คือ อันนี้คือไม่พูดได้เลยคุณ
คุณมาอยู่ตรงกลางเลย
คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมคุณอยู่ตรงกลางได้ไหมคุณอยู่ตรงกลางได้ไหม ไหนแล้วตะกี้ดาวพัฒนาบีเรามีฝนด้วยเหรอ
งงอะทำไม
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คือ คุณคิดไว้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้อง คือโลกเรามันขาดน้ำไม่ได้
อ่า ด้วยความเผ่าคุณเป็นชายต้นไม้ใช่ไหม
มันต้องมีน้ำมีน้ำฝนอะไรเงี้ย
อ่า
แต่คือจะเปียกคนเดียวก็เหงาไปหน่อยก็เลยชวนปักกี้มาด้วยขอเสียงให้ปักกี้หน่อยครับ
เรียกได้ว่าแบบสองคนนี้คือกินกันไม่ลงเลยนะ
จริงตะกี้คือแบบโหเชียร์กันสุดเลยสองคนอ่ะ
กินกันไม่ลง จริง ใช่ต้องบอกว่าเสื้อผ้าเมื่อกี้ค่อนข้างหนามากๆแล้วก็รู้สึกแบบ
มันซับน้ำเนาะ
ร้อนมากเลย
ผมว่าไม่ต้องใส่ดีกว่าเมื่อกี้ ถ้าจะถ้าจะถ้าจะโผล่ไว้ตรงนั้นนะผมว่าไม่ต้องใส่เลยดีกว่า
คุณคุณหึงอะไรหรือเปล่า
อะไร
คุณหึงอะไรหรือเปล่า
คุณตำรวจยังไงเนี่ยคุณตำรวจ
ไม่จี้นะครับไม่จี้นะครับ
คุณตำรวจ
วันนี้ผมลาเว้นวันหนึ่ง
วันนี้เอาวันนี้อนุญาตวันนี้อนุโลมให้
วันนี้เสรีวันนี้
ลงให้
ไม่วัน
เสรี
เสรีครับ
นี้ปักกี้มาแล้วเดี๋ยวนะปักกี้มาแล้ว PERSES มาดูป่ะ
มาเซ็นมาดูดิ
มา มาบ้ามาบ้า
ตอนตอนก่อนตอนก่อนอยู่หลังเวทีผมเห็นพี่จังพี่จังไหนพี่
เฮ้ยพี่จัง bro
Where are you bro
Where you bro
เยี่ย
Happy birthday
Happy birthday bro
วันเกิดพี่จังเขานะครับ
แต่ทุกคนร้อง Happy birthday พี่จังเลยนะห้าสี่สาม Happy birthday
To you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to โอเคครับที่ต่อไปพี่จังจะให้ของขวัญทุกคนด้วยการถอดเสื้อนะพี่จัง
พี่จังถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อ
ไม่แล้วนอกจาก PERSES แล้วก็ยังมีเพื่อนๆ อีกคนหนึ่งครับผม
มากมาย
ATLAS มาด้วย
ไหนครับ
เอ ที แอล เอ เอ ที แอล เอ ส มาปี เอ๊
เอ
ยูเขามาเป็นก๊วนเลย
แต่ตรงโซนนั้นเห็นอีกคนนึงอยู่ตรงนั้นเป็นน้อง
ครับ
น้อง
ของเรา
พี่หมีเนยเหรอ
น้องมีเนย
รูปรูปรูปชัดเจนมากชัดเจนมาก โอ้โหทักทายนะฮะ
อ่า
เราได้เจอใครไหมฮะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
น่าจะมีอีกมากมายเลยครับผม
เยอะมากวันนี้ อีกหลายวงนะที่เราไม่รู้
มีอีกมากมาย มีอีกมากมาย
ใช่ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่พี่โฟอีฟตรงนู้นด้วย
แต่ว่าพูดไม่จบเลย
อ๋อผมเห็นเมื่อกี้ผมสวัสดีโฟอีไปด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโฟเอฟน้อยใจโฟเอฟน้อยใจ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อ
อ๋ออยู่นี่สวัสดีครับ
ตรงไหนอ่ะ
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นบอยอยู่ตรงนั้นอยู่ที่เดิมอยู่ที่
เอาอยู่นู่นแล้ว
อ๋อขึ้นไปแล้ว
เดิม อยู่ที่เดียวกัน
อ๋ออ๋อโอเคครับ
โอเคนึกว่าไปเตรียมตัวหลังเวทีแบบ
แล้วก็
ต่อไปเหรอ
เรียกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยรอเพลงหูแตกจาก PROXIE ใช่ไหมครับ
เรื่องเรื่องดีกว่า ปีที่แล้วที่งานไอคอนสยามมีใครได้ดูบ้างไหมฮะ
เย้
Yeah
ถ้าได้ดูเนี่ยมันร้องร้องว่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
มีคนบอกว่าความน่ารักของเธอนี่มันเด้งโดดคนละเพลง
ไม่ใช่โซนกับปีกบอย
ไม่ใช่เพลงนั้น
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเรียกว่าเราสับขาหลอก USER ว่าเราจะ comeback เป็นเพลงอะไรกันแน่ แต่แน่นอนว่าเราจะไม่ทิ้งเพลงนี้แน่นอนเพราะเพลงนี้เนี่ยมันที่สุดในปี สองพันยี่สิบ
อะไรอ่ะสาวสาวซับสเตอร์เหรอ
หก
สาวสาวซับสเตอร์เหรอ
อ๋อเราลืม Sad Aerobic ไปพี่ชายโอ้โหลืมไป
อ๋อลืมแท้แล้วอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลืมใจเราเป็นกับทะลึ่ง
ต้องบอกเลยว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงใช่ไหมครับ
ครับผม
ดีอะ
คุณมี product อะไรจะมาแนะนำหรือเปล่าครับวันนี้หรืออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้กล้ามคุณแน่นมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่นะ ไปไหนเพื่อน
ฮะ ผมจะไปซิทอัพ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ของจริงเหรอ
อ๋อ ดูได้
ของจริงเมื่อกี้ของจริง
ตะกี้มันเป็นของจริงมันรัดแล้วมันแบบแน่นล็อกเลย
เหรอแล้วเมื่อกี้เหนื่อยไหมครับ
โอ้โหเอาจริงนะขาดอากาศหายใจเหมือนกันนะเพราะนั้นคือผมแซดอารมณ์บิกเสร็จปุ๊บผมขึ้นมาโฟดับไม่มีเกิบต่อเลย ก็ถือว่าพูดคุยกันมานานพอสมควรแล้วไหม
ใช่ นี่ก็ไม่แปลกใจทำไมพวกเราพูดกันนานเป็นพิเศษนะทุกคนนะ
นี่แหละครับ อย่าสงสัยเดี๋ยวจะเห็น
เราสงสัย
เดี๋ยวจะเห็น
โอเค
โอเค ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนพูดว่า stand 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 up stand up อะไรแล้ว Alright
Alright, let's go.
let's introduce.